สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมารับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ จะเป็นน้องแมวตัวเล็กน่ารักน่ารักนั่งอยู่บนหัวนะคะ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้นะคะมีชื่อว่า Stuffy Cat Hat ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะทุกคนเข้ามาที่ map นี้เลยค่ะ ShimmerVille Roleplay ค่ะ เมื่อเข้า map กันมาแล้วนะคะทุกคนให้ทุกคนสังเกตที่ด้านขวาค่ะ จะมีรูปกระเป๋าอยู่นะคะให้ทุกคนกดค่ะเสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนกดที่ปุ่มปักหมุดตรงนี้ค่ะ ถัดมานะคะทุกคนเราจะต้องกดคำว่า Cafe Barista ค่ะ ซึ่ง location นะคะก็จะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ให้ทุกคนกดไปได้เลยนะคะ ทางตัวเกมนะคะก็จะวาร์ปเรามาที่คาเฟ่ค่ะ ให้ทุกคนเดินเข้าคาเฟ่ได้เลยค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะทุกคนเราจะต้องเดินไปที่วงกลมสีเขียวค่ะ ซึ่งจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ เมื่อเดินเข้ามาในวงกลมแล้วนะคะให้ทุกคนรอสักพักค่ะ จะมีเวลานับถอยหลังอยู่นะคะ ในส่วนของเวลานับถอยหลังตรงนี้นะคะก็จะเป็นเวลานับถอยหลังเพื่อเริ่มเกมค่ะ เมื่อเวลานับถอยหลังสิ้นสุดลงนะคะ เกมก็จะถูกเริ่มค่ะ แล้วเราก็จะได้แบชมาที่ด้านขวาล่างแบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีชิ้นนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงนะคะทุกคนไว้เจอใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย